สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการกรอกแบบขอรับเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนนะครับ มาดูที่ บรรทัดที่1เลยนะครับ ก็คือนะครับโรงเรียนนะครับ เราก็ใส่ชื่อโรงเรียนลงไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โรงเรียนอนุบาล ชุมพลบุรีนะครับ สังกัดนะครับ สังกัดอะไรครับ สังกัดสฟป.นะครับ สุรินทร์ เขต2ครับ ทีนี้มาดูนะครับ มาดูข้อที่1นะครับใส่ข้อมูลของนักเรียนนะครับ เราก็ใส่ชื่อนักเรียนนะครับ เด็กชายนะครับ เด็กชาย นะครับ สมชาย ครับ นามสกุลทำดี ยกตัวอย่างนะครับ ชั้นป.อะไรป.4/2 ป.4/2 ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่เลขประจำตัวประชาชนของนักเรียนนะครับ ผมก็จะสมมุตินะครับ สมมติใส่ลงไปนะครับ ทีนี้นะครับทีนี้มาดูนะครับ สถานภาพครอบครัวนะครับเป็นยังไงนะครับจะมีให้เราเลือกอยู่ด้วยกัน นะครับ มีพ่อแม่อยู่ด้วยกัน พ่อแม่แยกกันอยู่ พ่อแม่หย่าร้าง พ่อเสียชีวิตสาบสูญแม่เสียชีวิตสาบสูญเสียชีวิตทั้งคู่ พ่อแม่ทอดทิ้งนะครับนะครับ ตอนนี้บุตรหลานเป็นยังไง ครับก็ให้เราเลือกนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างเช่น ติ๊กตรงพ่อแม่อยู่ด้วยกัน ครับพ่อแม่อยู่ด้วยกัน ทีนี้มาดูนะครับ บรรทัดถัดไปก็คือนักเรียนอาศัยอยู่กับใครนะครับ จะมีตัวเลือกให้นะครับ เราก็สามารถที่จะติ๊กเลยนะครับ อยู่กับพ่อแม่ญาติหรืออยู่ลำพัง ผู้อุปการะนายจ้างหรือ ครัวเรือนสถาบันนะครับ ผมก็จะติ๊ก พ่อกับแม่นะครับ ทีนี้ชื่อผู้ปกครองนักเรียน ชื่อผู้ปกครองของนักเรียนชื่ออะไรนะครับ เราก็กรอกนะครับกรอกลงไปผมยกตัวอย่างเช่นนาย สมหมาย ทำดี ความสัมพันธ์กับนักเรียนเป็นใครนะครับ เป็นบิดานะครับ เป็นบิดามารดาปู่ย่าตายายนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างเช่นเป็นบิดาเราก็ใส่ บิดาลงไปครับ ทีนี้การศึกษานะครับ บิดาจบการศึกษาอะไร นะครับ ผมก็จะใส่การศึกษาเช่น วุฒิป.6 ป.4 ม.6 ม.3 ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะครับเราก็ใส่ไปนะครับ ผู้ปกครองจบการศึกษาสูงสุด นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างเช่นปริญญาตรี อาชีพ อาชีพอะไรบ้างนะครับ ก็มีอาชีพค้าขาย ครับทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพรับราชการ ครับตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปผมยกตัวอย่างเช่น อาชีพรับราชการ ทีนี้เบอร์โทรศัพท์ผู้ปกครองนะครับ หรือสมาชิกครัวเรือนที่สามารถติดต่อได้นะครับ ท่านก็ใส่เบอร์โทรลงไปตรงนี้นะครับ ผมก็จะใส่เบอร์โทรลงไป นะครับใส่เบอร์โทรลงไป สมมุตินะครับสมมุตินะครับ นะครับทีนี้นะครับ ทีนี้มาดูเลข13หลักต่อไปก็เป็นเลข13หลักของผู้ปกครองนะครับ เลข13หลักนะครับ ใส่เลข13หลักของผู้ปกครองลงไปนะครับ ผมก็จะยกตัวอย่าง ครับ นะครับทีนี้ ครับถ้ากรณีไม่มีเลขบัตรประชาชนนะครับก็เอาก็ติ๊กนะครับติ๊กตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้ลงไปนะครับทีนี้มาดูบรรทัดต่อไปนะครับ การได้รับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับทะเบียนคนจน โครงการคนละครึ่งเราชนะม.33 เรารักกันนะครับถ้าผู้ปกครองมี นะครับ ผู้ปกครองก็สามารถติ๊กถูกนะครับหรือไม่มีเราก็ไม่ต้องไปติ๊กนะครับ ส่วนว่าถ้ามีเราก็ติ๊กถูกลงไปนะครับทีนี้มาดู นะครับเสร็จไปแล้ว1ข้อที่1นะครับ ทีนี้มาดูข้อที่2นะครับ ข้อที่2ก็จะเป็นจำนวนสมาชิกในครัวเรือน นะครับ รวมตัวนักเรียนด้วยนะครับรวมตัวนักเรียนด้วยนะครับ ทีนี้ถ้า มี5ก็ใส่5มี8ก็ใส่8นะครับนับรวมนักเรียนไปด้วยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะใส่ให้ดูแค่3คนนะครับ3คนตัวนี้หากอยู่ หากเราอยู่ในข้อครัวเรือนสถาบันนะครับ ให้เราข้ามไปตอบข้อที่4เลยนะครับนะเราไม่ต้องนี้นะครับ แต่ดูแล้วส่วนใหญ่เราน่าจะ นะครับ อาศัยอยู่ที่เป็นอะไรครับ เป็นอยู่กับพ่อกับแม่นะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าจำนวนสมาชิกในครัวเรือนเรามีกี่คนให้รวมตัวนักเรียนด้วยนะครับสมมติว่า มีอยู่3คนก็ใส่3ลงไปครับ ทีนี้3คนตรงนี้นะครับ เราก็กรอก3คน3คนนี้มีใครบ้าง หนึ่งเลยนะครับ เราก็กรอกข้อมูลลงไปก็คือครับ เป็นนายนะครับ นายสมหมาย นายสมหมายนะครับ ทำดี นะครับ ความสัมพันธ์กับนักเรียนเป็นใคร แล้วก็ใส่ว่า ความสัมพันธ์กับนักเรียนเป็นบิดา เป็นบิดานะครับ เลข13หลักนะครับเลข13หลักเราก็ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไปครับใส่ลงไปเลย การศึกษาสูงสุด คืออะไร เราก็ใส่ว่าปริญญาตรีนะครับ การศึกษาเนาะ อายุ ครับอายุเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปครับ45อย่างนี้ ถามว่ามีความพิการทางด้านร่างกาย มีโรคเรื้อรังหรือไม่นะครับ มีหรือไม่มีนะครับ ตรงนี้นะครับ หากมีให้ใส่เครื่องหมายถูกนะครับ แต่ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่นะครับไม่ต้องใส่นะครับ เงินเดือน เท่าไหร่นะครับอาจจะใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไป ยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างนะครับใส่เข้าไป อาชีพเกษตรกรรมนะค่าใช้จ่ายธุรกิจส่วนตัวมีไหมถ้ามีให้ผู้ปกครองกรอกไปเลยนะครับกรอกไปเลย ครับกรอกลงไป รายได้เฉลี่ยต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ ผู้ปกครองก็ใส่ลงไปนะครับ ถ้ามีหลายอันก็บวกนะครับ บวกเข้าไปเลยนะครับ อาจถ้าจะมีรายได้อื่นๆนะครับรายได้อื่นๆอาจจะมีเหมือนทำธุรกิจเสริมนะครับ อาจจะมีเหมือน เป็น ห้องเช่านะครับได้ อื่นๆครอบครัวค่าเช่าอื่นนะครับเราก็ใส่ลงไปครับสมมติว่าผมจะใส่ 10,000 บาทอย่างนี้ครับ รายได้ค่าเฉลี่ยเราก็บวกลงไปด้วยนะครับ เป็นนะครับ รวมเฉลี่ยก็คือบวกเงินเดือน 40,000 บวกกับรายได้อื่นอีก 10,000 ก็เป็น 50,000เราก็ใส่ลงไปเลยครับนี้ สมมุตินี่คนที่1นะครับ ต่อไปคนที่2เราก็ใส่ว่านางนะครับนาง ใส่ นาง สมหญิง นางสมหญิงทำดี ครับ เกี่ยวข้องกับนักเรียนเป็นใครครับ เป็นมารดา เราก็ใส่คำว่า เราก็เขียนมาคำว่ามารดาเข้าไป ครับเลข13หลักนะครับ ของมารดาเราก็ใส่ไปครับ สมมุตินะครับ อาชีพอะไรนะครับ อาชีพยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นอาชีพ รับราชการนะครับเป็นอะไรครับการศึกษา อะไรครับการศึกษาสูงสุดอาจจะเขียนว่าปริญญาตรี ปริญญาตรีเนาะ อายุเท่าไหร่ครับเราก็ใส่อายุเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เป็นผู้มีสติปัญญาเรื้อรังไม่มีก็ไม่ต้องปฏิครับรายได้เท่าไหร่ หรือว่าใส่ไป 30,000นะครับรายได้อื่นมีไหมถ้าไม่มีนะครับเราก็ไม่ต้องใส่เราก็ขีดละเลยครับ เราก็ขีดละขีดละนะครับขีดละไปเลยนะครับ ขีดละนะครับขีดละไปครับตัวที่หนึ่งก็ต้องขีดละเหมือนกันครับ ขีดละไปเลยครับถ้าเราไม่มีเราก็ขีดละไปครับ ตัวนี้ไม่มีก็ขีดละไปเราก็รวมไปที่ ตรงนี้นะครับเป็น 30,000 รวมไป 30,000ต่อไปนักเรียนนักเรียนชื่ออะไรครับ นักเรียนชื่อสมชาย ใครครับรวมนักเรียนด้วย3คนเนาะเพราะเราใส่ตรงนี้3คนเราก็ต้องกรอกตรงนี้3คนเหมือนกันครับรวมกับตัวนักเรียนด้วยก็เป็น เด็กชาย สมชายนะครับ ชายทำดี ครับ มีความสำคัญของนักเรียนอะไรก็คือเป็น ครับ คือเป็นนักเรียนนะครับคือตัวนักเรียนนะครับเป็นนักเรียน ถ้าในระบบมันก็จะขึ้นมาให้นะครับ นี้เราก็เป็นนักเรียนใส่รูปต่อไปนะครับ นี้นะครับ เลข13หลักของเขาเราก็ใส่ลงไปครับเลข13หลักของเขาสมมติผมสมมตินะครับ เราก็ใส่ลงไป การศึกษาสูงสุดตอนนี้เขาเรียนอยู่ป.อะไรครับเราก็เขียนว่าป.4 อายุเท่าไหร่ครับ10 ขวบ รายได้มีไหมตอนนี้มีไหมไม่มีเราก็ใส่ละเลยครับขีดละนะครับขีดละก็คือนะครับขีดละ ขีดละให้หมดเลย ไม่มีก็ขีดละหมดครับทีนี้ ตรงล่างสุดนะครับ รวมรายได้ครัวเรือนนะครับรวมรายได้ครัวเรือนเท่าไหร่ครับ2คน 50,000 กับ 30,000 เราก็รวมตรงนี้เลยครับ เป็น 80,000 บาท 80,000 บาทสมมุตินะครับ 80,000 บาท รายได้เฉลี่ย รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคนตรงนี้นะครับ ถ้าผู้ปกครองนะครับก็คำนวณนะครับ3คน นะครับต่อเดือนนะครับ เอารายได้ครัวเรือนทั้งหมดหารด้วยจำนวนสมาชิกนะครับ มันก็ได้นะครับ สมมติว่าได้ 80,000 หารด้วยสมาชิก3คน ก็เหลืออะไรครับประมาณนั้นนะครับก็เราก็ใส่ตัวเลขลงไปนะครับ ประมาณ 20,000 กว่าบาทประมาณนี้ครับแล้วก็ใส่ตัวเลขลงไปนะครับ เราก็ใส่ลงไปคร่าวๆนะครับคร่าวๆนะครับ แล้วก็มีสมาชิก3คนแต่มีรายได้ในครัวเรือนทั้งหมด 80,000 บาท เราก็เอา เงินเดือนทั้งหมด นะครับของครัวเรือนแล้วหารด้วยสมาชิกทั้งหมดนะครับ ก็จะได้รายได้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อคน ถ้าสมมติว่าครับตรงนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ รายได้ 80,000 บาท ครับมีสมาชิก3คนก็หารด้วย3ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 26,667 บาทแล้วก็เขียนนะครับแล้วก็เติมตัวเลขลงไป นะครับ เติมลงไปนะครับได้เฉลี่ยตรงนี้ลงไปนะครับสมมุตินะครับ ทีนี้เสร็จแล้ว ในข้อที่2นะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของนะครับ เรื่องของเงินเดือนนะครับมานะครับถ้าเรามีรายได้นะครับของแต่ละคนนี่เรามีรายได้อะไรบ้างนะครับตามหัวข้อแยกตามประเภทตัวนี้นะครับ ให้เติมลงไปนะครับให้เติมลงไป ครับ ทีนี้เสร็จแล้วข้อ2นะครับข้อ2ใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูตัวที่ ข้อที่3ใหญ่บ้างนะครับ ข้อที่3ใหญ่ มีอะไรบ้างนะครับทีนี้มาดูนะครับ ข้อ3ใหญ่ก็ให้ข้อมูลสถานะของครัวเรือน ใส่เครื่องหมายถูก หน้าข้อที่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ เลือกได้มากกว่า1คำตอบ ทีนี้เรามาดูที่ข้อ 3.1 นะครับ ครัวเรือนมีภาระพึ่งพิงไหมนะครับเราก็ดูนะครับ เราก็ดูครับมีไหม ถ้าเราบอกว่าไม่มี เราก็นะครับเราก็ตอบว่าครัวเรือนไม่มีถ้ามีเราก็ใส่ไปครับเลือกได้มากกว่า เลือกได้มากกว่า นะครับเลือกได้มากกว่า1คำตอบเติมลงไปครับ 3.2 การอยู่อาศัย อยู่ไสครับบ้านตนเองอยู่บ้านเช่า นะครับบ้านเช่าก็ต้องเติมว่าเดือนละเท่าไหร่ด้วยนะครับ อยู่กับผู้อื่นอยู่ฟรีหรือหอพักถ้าอยู่บ้านตัวเองก็ติ๊กสมมติว่าอยู่บ้านตนเองก็ติ๊กนะครับ ถัดมานะครับ 3.3 ลักษณะที่อยู่อาศัย บันทึกสิ่งที่เห็นนะครับมาดู วัสดุที่ใช้ทำพื้นบ้าน นะครับว่าเป็น อะไรนะครับ วัสดุไม่ใช่ใต้ถุนบ้านนะครับวัสดุทำพื้นบ้านเป็นอะไรครับกระเบื้องเซรามิกปาเก้ไม้เงาซีเมนต์เปลือยไม้กระดาน เป็นตัวไหนให้เราติ๊กนะครับติ๊กไปนะครับ ทีนี้วัสดุที่ทำฝาบ้านเป็นอะไรนะครับ เราก็ดูแต่ละข้อนะครับตัวเลือกนะครับสามารถตอบได้มากกว่านะครับผมก็จะเลือกสมมุติว่าผมเลือกฉาบด้วยซีเมนต์ นะครับผมก็ติ๊กฉาบด้วยซีเมนต์เสร็จไปแล้วนะครับ หน้าที่1นะครับทีนี้มาดูแผ่นที่2นะครับ วัสดุที่ใช้ทำหลังคาเป็นอะไรครับ นะครับ ทำหลังคาเป็นอะไรก็ ติ๊กไปนะครับติ๊ก นะ มีห้องส้วมในที่อยู่อาศัยทับบริเวณบ้านมีไหมมีติ๊กมีครับ ถ้าไม่มีก็ติ๊กไม่มีนะครับนี่มาดูข้อที่ 3.4 ที่ดินทำการเกษตรนะครับ ได้รวมเช่านะครับรวมเช่า นะครับจะมี2อย่างคือ ไม่ทำเกษตรถ้าไม่ทำเกษตรก็ไม่ต้องติ๊กต่อนะครับ แต่ถ้าทำเกษตรตรงนี้ เราก็ต้องติ๊กว่ามีที่ดินกี่ไร่นะครับมีที่ดิน1-5 ไร่มีที่ดินเกิน5ไร่นะครับเราก็ติ๊กไป นี่ครับ แหล่งดื่มน้ำเราดื่มน้ำ แหล่งน้ำดื่มนะครับแหล่งน้ำดื่ม แหล่งน้ำดื่มเราใช้อะไรครับตอบน้ำดื่มบรรจุขวดตู้หยอดเหรียญติ๊กไปครับ แหล่งไฟฟ้าใช้อะไรมีไฟฟ้าไหม ถ้าไม่มีก็ติ๊กตรงคำว่าไม่มีไฟฟ้าถ้ามีก็ติ๊กคำว่ามีไฟฟ้าแล้วใช้อะไร เป็นไฟบ้านหรือมิเตอร์อย่างนี้ครับติ๊กลงไปครับ มาดูข้อ 3.7 ยานพาหนะในครัวเรือนที่ใช้งานได้ นะครับทีนี้มาดู นะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าในหัวข้อที่3นี้ตอบได้มากกว่า1ข้อ เรามีรถนั่งส่วนบุคคลไหมถ้ามี ว่ามีอายุเกิน15ปีหรือยังนะครับ ถ้าเกินแล้วก็ติ๊กคำว่าเกินถ้าไม่เกินก็ติ๊กคำว่าไม่เกิน รถปิกอัพมีไหมรถเกี่ยวรถไถมีไหมรถมอเตอร์ไซค์มีไหมขนาดเล็ก แล้วก็ติ๊กไปนะครับ ตรงนี้นะครับ หรือไม่มียานพาหนะในครัวเรือนก็ติ๊กไปนะครับ นี่มาดูข้อ 3.8 ของใช้ในครัวเรือนที่ใช้งานได้ มีอะไรบ้างนะครับมีคอมพิวเตอร์ไหมมี แอร์มีไหมมีทีวีมีไหมจอแบน เครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับหรือไม่มีดังที่กล่าวมาก็ติ๊กตรงว่าไม่มีของใช้ดังกล่าว ครับ คือสามารถตอบได้มากกว่า1ข้อ สำหรับข้อ3ใหญ่นะครับ ทีนี้นะครับมาดู ตัวข้อที่4ตรงนี้นะครับ ตัวข้อที่4จะตอบคำถามก็ต่อเมื่อเราอาศัยอยู่ในครัวเรือนสถาบัน ครับ ครัวเรือนสถาบันคืออะไรครับมูลนิธิสถานสงเคราะห์ วัดศาสนสถานตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราอยู่บ้านตัวเองในข้อ4ใหญ่ตรงนี้เราไม่ต้องกรอกครับ เราไม่ต้องกรอกนะครับเราข้ามไปที่ข้อ5ใหญ่เลย ทีนี้เรามาดู ข้อที่5ใหญ่การเดินทางจากที่พักอาศัยไปโรงเรียน นะครับ เราดูว่าเรา จากบ้าน พัก มาถึงโรงเรียนระยะทางกี่กิโลนะครับ สมมติว่า1กิโลก็ใส่1กิโลไป ใส่1กิโลไปนะครับ ถ้าว่าเป็น1กิโลเราก็ใส่เลข1กิโลไปครับ ถ้ามากกว่านั้นเราก็ใส่กี่เมตรมีไหม1กิโลครึ่ง1กิโล50เมตร ใช้เวลากี่นาทีนะครับ ใช้เวลาประมาณสัก30นะครับ3ชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง กี่นาทีนะครับกี่นาทีถ้าไม่มีก็เราก็ขีดละไปนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปกลับนะครับ เดินทางจาก บ้านมาถึงโรงเรียนไปกลับต่อเดือนหนึ่งเราใช้เท่าไหร่ สมมติเราก็กรอกลงไป นะครับ 1,000 บาทสมมตินะครับ วิธีเดินทางหลักวิธีเดินทางหลักเราเดินทางอะไรนะครับนักเรียนเดินทางมาโรงเรียนยังไงนะครับ เดินหรือรถจักรยานรถโรงเรียนรถจักรยานยนต์ส่วนตัวหรืออะไรนะครับเราก็ติ๊กนะครับติ๊กนะส่วนว่าเป็นจักรยานยนต์ส่วนตัวนะครับผู้ปกครองมาส่ง นะครับหรือรถโดยสาร รับจ้างมาตามทางอย่างนี้ เราก็ติ๊กถูกนะครับลงไป ทีนี้ ที่พักข้อที่6ที่พักอาศัยของนักเรียนในปัจจุบัน นะครับ เป็นยังไงนะครับเราก็เติมลงไปนะครับอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่111นะครับสมมติหมู่ที่1มีซอยไหม ถ้าไม่มีขีดละนะครับถนนมีไหมไม่มีตำบลอะไร เราก็ใส่สมมติว่าอยู่ตำบล ชุมพลบุรี ชุมพลบุรี อำเภอนะครับชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ รหัสไปรษณีย์นะครับ 32190นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป โอเคทีนี้ มาดูที่ข้อที่7นะครับเสร็จแล้วข้อที่7นะครับภาพถ่ายที่พักอาศัยของนักเรียนในปัจจุบันทีนี้มาดู นะครับมาดูว่าที่พักอาศัยภาพที่พักอาศัยของนักเรียนได้มาจากอะไรนะครับ หรือคุณครูลงมาเยี่ยมบ้านด้วยตนเอง หรือให้นักเรียนถ่ายภาพมาให้นะครับ นะครับแล้วก็ติ๊กได้เลยนะครับถ้าคุณครูลงเยี่ยมบ้านก็ติ๊กตรงคุณครูลงเยี่ยมบ้าน หรือให้นักเรียนถ่ายมาให้ก็ติ๊กตรงให้มาถ่ายมาให้ครับ ประเภทภาพถ่าย ประเภทภาพถ่ายเป็นยังไงครับภาพถ่ายที่พักอาศัยหอพักของนักเรียนภาพถ่ายครัวเรือนสถาบันภาพถ่ายนักเรียนคู่กับป้ายโรงเรียน อันนี้นะครับตัวที่3เนี่ย ภาพถ่ายนักเรียนคู่กับป้ายโรงเรียนคือในกรณีที่บ้านอยู่ไกลนะครับบ้านอยู่ไกล ครับบ้านอยู่ไกล นะครับการเดินทางยากลำบากอะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลนะครับ ความจำเป็นนะครับเราก็สามารถที่จะถ่ายรูปคู่กับป้ายโรงเรียนได้ นะครับ แต่ถ้าเรานะครับสามารถที่จะ ได้นะครับถ่ายภาพกับที่พักอาศัยแล้วก็ติ๊กตรงถ่ายภาพที่พักอาศัยครับ นะครับ ที่พักอยู่ต่างจังหวัดที่พักอยู่ต่างประเทศนะครับ กรณีนี้ภาพถ่ายนักเรียนคู่กับป้ายโรงเรียนในกรณีที่ พักอยู่ต่างจังหวัด พักอยู่ต่างประเทศไม่อนุญาตให้ถ่ายที่พักอาศัยแล้วก็ติ๊กตรงนี้นะครับติ๊กไปนะครับ ทีนี้มาเสร็จแล้วนะครับหน้าที่2ทีนี้มาดูหน้าที่3ในส่วนตรงนี้นะครับในส่วนตรงนี้เขาจะให้เราถ่ายภาพ ที่พักอาศัยของนักเรียนนะครับภาพรูปที่1ก็คือถ่ายให้เห็นหลังคาและฝาผนังของที่พักอาศัย ทั้งหลังนะครับก็คือจะให้นักเรียนยืน ด้านหน้า ของบ้านของเรา แล้วก็ถ่ายนะครับถ่ายให้เห็นหลังคา ฝาผนังของตัวบ้านครับนี่คือรูปที่1นะครับ ถ้าเป็นรูปที่2ก็คือนะครับ ถ่าย ให้ถ่ายนะครับนักเรียนยืนในบ้าน แล้วถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป ตัวนี้นะครับ รูปที่1ถ่ายนอกบ้าน แล้วให้เห็นหลังคาด้วย รูปที่2ก็คือถ่ายภายในบริเวณที่พักอาศัยก็คือในบ้านของเราเอาง่ายๆนะครับทีนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มาดูข้อที่8นะครับ ข้อที่8การรับรองข้อมูลนะครับ ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลในข้อ1ถึง7ของข้อมูลนั้นจนเป็นความจริงนะครับเราก็ติ๊กถูกเป็นความจริงนะครับ ทีนี้ข้อมูลส่วนบุคคลข้าพเจ้ารับทราบว่าการข้อมูลใช้เปิดเผยเผยแพร่กสศ.ได้เพื่อดำเนินการตรงนี้เราก็ติ๊กถูกไปครับ ตรงนี้ก็ลงชื่อนักเรียน ตรงนี้ก็ลงชื่อนักเรียนไป นะครับสมชายทำดีเนาะ สมชาย ทำดี ข้างล่างก็เป็น เด็กชาย สมชายทำดี ทีนี้ลงชื่อผู้ปกครอง ผู้ปกครองก็เป็นนะครับ สมหมาย ทำดี ครับนี่ก็จะเป็นอะไรครับนาย ครับสมหมายทำดีครับ ทีนี้มาดูข้อที่10ครับ ข้อที่10นี้ก็คือนะครับจะให้ มีการรับรองข้อมูลโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ นะครับง่ายสุดเลยก็คือใครครับ ให้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลหรือสทเรานี่นะครับหรือนายก องค์การบริหารส่วน ตำบลอย่างนี้ครับพวกนี้นะครับเราสามารถให้เจ้าหน้าที่ของรัฐครับ รับรองได้นะครับตัวนี้นะครับข้อที่10ครับให้ผู้ใหญ่บ้าน รับรองนะครับ ครับว่าข้อมูลที่นี้เป็นยังไงนะครับแล้วก็ติ๊กตรงว่า ขอรับรองว่านักเรียนอยู่อาศัยคนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์โอกาสจริงนะครับตรงนี้เราก็ติ๊กถูกไปหรือผู้ใหญ่บ้านไม่รับรองเนื่องจากสาเหตุอะไรตรงนี้นี่ก็ลงชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ลงชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐไปนะครับ ข้อที่10ลงชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐ ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ใส่เจ้าหน้าที่ของรัฐไปนะครับข้อที่10เนี่ยนะครับ ข้าพเจ้า อันนี้จะเป็นในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนจะเป็นคน ขอรับรองข้อมูลของนักเรียนนะครับตัวนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ครูผู้เยี่ยมบ้านนะครับ ตรงนี้จะเป็นของส่วนของครูประจำชั้นนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นของครูประจำชั้นนะครับที่เขาจะดูแลนะครับ ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงนี้จะเป็นของครูประจำชั้น นะครับ จากการเซ็นรับรองนะครับแค่นี้นะครับ มีอยู่ด้วยกัน3หน้านะครับ อันนี้เป็นการแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลนะครับ ถ้าสงสัยนะครับตรงไหนนะครับเราสามารถย้อนนะครับย้อนไปดูนะครับ ย้อนไปดูขั้นตอนนะครับ ว่าเราสงสัยตรงไหนนะครับสามารถย้อนไปดู นะครับ ยังจำไม่ได้ว่าต้องกรอกอะไรยังไงนะครับตัวนี้เป็นการแนะนำนะครับ แนะนำวิธีการกรอกแบบขอรับเงินอุดหนุนนักเรียนยากจนนะครับ เพื่อจะได้นะครับกรอกข้อมูลได้ถูกต้องนะครับ เพื่อทางโรงเรียนหรือคุณครูประจำชั้นนะครับ จะนำไปกรอกในระบบนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับตรงนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับ การรับชมตรงนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำนะครับเบื้องต้นนะครับ ในการกรอกข้อมูลนะครับ สำหรับการแนะนำในครั้งนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบพระคุณครับ